MG Maxus ไนน์ อยากให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง ติดตั้งโช้ค OZY Subtank ปรับน้ำหนัก สามสิบสอง ระดับ MG Maxus ไนน์ อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง MG Maxus ไนน์ ติดตั้งโช้ค OZY แบบ Subtank โช้ค OZY แบบ Subtank มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก สามสิบสอง ระดับ โช้ค OZY ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน มีพื้นที่บรรจุแก๊สและน้ำมันได้เยอะ สามารถควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดีโช้ค OZY แบบ Subtank เป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันโช้คแบบ monotube ขนาดกระบอกใหญ่ มีระบบวาล์ว Auto คอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีด MG Maxus ไนน์ นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร ติดตั้งโช้ค OZY แบบ Subtank เพียง สอง ตัวด้านหลังโช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก สามสิบสอง ระดับ เจ้าของรถสามารถเซตค่าความนุ่มนวลหนึบนิ่งได้แบบตามใจชอบ MG Maxus ไนน์ นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP เนียนนุ่มนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลงมายังห้องโดยสาร ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลกับทุกสภาพถนน MG Maxus ไนน์ ติดตั้งโช้ค OZY แบบ Subtank ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก สามสิบสอง ระดับโช้ค OZY ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก สามสิบสอง ระดับ ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ท่านเจ้าของรถ MG Maxus ไนน์ เจอปัญหาการสะเทือนอาการโคลง อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโช้ค OZY แบบ Subtank โช้ค OZY แบบ Subtank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่โช้ค OZY แบบ Subtank มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก สามสิบสอง ระดับ นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย MG Maxus ไนน์ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงโช้ค OZY แบบ Subtank สามารถตอบโจทย์และแก้ปัญหาการสะเทือนอาการโคลง เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารสมรรถนะหนึบนิ่ง MG Maxus ไนน์ ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้ค OZY แบบ Subtank ปรับน้ำหนัก สามสิบสอง ระดับ สนใจติดต่อเหมือสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด